นี่ผมเล่าว่าครึ่งหนึ่งลืมไปครึ่ง
ครับ โอ้ถือว่าวีรกรรม
มันก็ นึก
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาพี่น้องทีนี้อยากให้เล่าตอน หลังจากที่ลาออกจากราชการมาเนี่ย
ครับผม
แล้วไปยังไงมายังไง จึงได้มาเปิดร้านผัดไทยแล้วก็ไปประกวดได้รับชัยชนะเลิศในจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็พอออกจากทหารก็ไม่มีอาชีพอะไร
ครับ
ก็เลยไปไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กทีแรกไปเสิร์ฟก่อนไปเสิร์ฟที่ร้อยเอ็ดที่ร้านอาหารนงรักทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ ครับ
ไปเสิร์ฟเสิร์ฟวันแรกก็แขกกินแล้วหนีผมก็ไม่รู้ <laughs> แขกกินแล้วหนีผมก็ไม่เคยกินแล้วหนีก็แขกกินแล้วหนีผมก็เลย โดนผู้จัดการว่าเจ้าของร้านเขาว่าให้ดูสามโต๊ะแค่นี้แขกหนีไม่รู้เรื่องผมก็บอกงั้นผม ไม่เสิร์ฟแล้วผมเข้าครัวดีกว่า
เออ
ก็เลยเป็นที่มาของกุ๊กผมนะผมก็เลย
ครับ
อพอตอนนั้นได้เงินเดือนสี่ร้อยบาท
โอ้เยอะมากสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทเนี่ยก็เขาให้ทำก็คือเอาถ่านใส่หม้อไฟ
ครับ
เอาถ่านใส่ตัวปลาแป๊ะซะ
ครับ
ทำปลาช่อนปลาแป๊ะซะเอาคีบออกเอาเอาเหงือกออกบ้างปลา
ครับ
ทำกบทำปลาไหลแล้วก็ย่างเสือร้องไห้แล้วก็ยำเล็บมือนาง
ครับ
เงินเดือนสี่ร้อยบาทผมก็ทำอย่างนี้แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดจะเป็นกุ๊กทีเดียวแต่คิดว่าจะมาอวดเพื่อน
ครับ
ว่าเมื่อสมัยปีนั้น คือคิดว่าเพื่อนๆคงยังไม่รู้จักว่าเสือร้องไห้มันคืออะไร
เออ ทางภาคกลางนี่ไม่รู้แน่
ยำเล็บมือนางมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็กะจะมาอวดเพื่อน
ครับ
แต่สุดท้ายก็คือพอทำไปแล้ว ก็ผมก็ชอบจดผมเป็นคนจดจดก็ทำไปเรื่อย
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว ก็ออกจากร้อยเอ็ดก็มาบึงแก่นนคร
ครับ
ก็ไปทำที่บึงแก่นนครได้หกร้อยบาท
อ๋อ
เขาก็ถามผมก็เล่าให้เขาฟังแบบเนี้ยแล้วก็เริ่มมีปอเปี๊ยะกุ้งมาผมก็จด
ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นที่มาก็จาก บึงแก่นนครก็มาอยู่กรุงเทพ
ครับ
มาอยู่ภัตตาคารวูดเดนโฮมตรงข้ามโรงแรมวินเซอร์สุขุมวิทซอยยี่สิบเพชรสยามคาเฟ่บางอะไรมันก็อยู่เรื่อยมาเลย
ครับ
เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นจากจากหกร้อยก็เป็นพันสองพันสองเป็นพันแปด
ครับ
แล้วก็มาสุพรรณนี่ครั้งแรกเลยก็ มาอยู่อินทรีทอง
ครับ
แล้วก็มาอยู่ ร้านไผ่ทองกับเฮียโง่ เป็นสวนอาหาร
ครับ
แล้วก็ออกจากไผ่ทองก็ไปเป็นกุ๊กที่จังหวัดลำปาง ไปเป็นกุ๊กอยู่โรงแรมเอเชียลำปาง
ครับ
ได้ใบผ่านงานครั้งแรกอยู่โรงแรมเอเชียลำปาง
ก็คือใช้ชีวิตไปภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนี่คือใช้ชีวิตคุ้มมาก
เป็นเป็นกุ๊ก
ครับ
เสร็จแล้วก็ เกณฑ์ทหาร
อ๋อ
ไปเป็นทหารอีกสองปี
หลังจากไปรบแทบเป็นแทบตายกลับมามาเอ่อ
เป็นทหารเกณฑ์อีกสองปี
โอ้โหไปเป็นทหารเกณฑ์อีก
อยู่ ค่ายธนรัตน์อีกสองปี
โอ้โหพี่น้อง
แต่ว่าไม่ได้ไปรบเขาอยู่ร้อยบลไปบริการนักเรียนในสิบ
เออ ครับ ครับ
ก็ไปอยู่บ้านผู้พันไปอยู่คลังอาวุธไปอะไร
โอ้โหชีวิตพี่น้อง
ก็คือ พอปลดทหารมาก็ไปเปิดร้านเองที่สัตหีบ
ครับ
ไปเปิดร้านขายอาหารตามสั่งขายเหล้าขายเบียร์มีตู้เพลงใบ
เออ
ทำอยู่สัตหีบปีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ เป็นกุ๊กอยู่เขาหมอนอยู่ไอ้ที่วัดหลวงปู่อีอะไรนะก็ทำเสร็จแล้ว
ครับ
<coughs> พี่ชายบอก พี่ชายลงทุนให้
ครับ
พี่ชายบอกว่า มึงขายอย่างเงี้ยได้เงินมามึงก็ต้องไปรักษาตัวมึงเอง
เออ
เพราะว่าตอนนั้นทหารเรือมันเยอะพี่หลวงเยอะ
เออ ครับ
นั่งกินเหล้าฟังเพลงเราก็เปิดตีสองตีสามก็อยู่กันนะ
เออ
เสร็จแล้วกลางวันเราก็นั่งหลับเลยสมัยนั้นน้ำอัดลมขวดละสี่บาท
เออ ครับ
บุหรี่กองทิพย์ซองละแปดบาทสมัยปีสามศูนย์
เออ เออ
ก็ทำพี่ชายบอกถ้ามึงทำงี้เดี๋ยวอีกหน่อยมึงได้เงินมามึงก็ไปรักษาตัวเองก็เลยเลิกงั้นไม่เอาแล้ว ทีนี้ตั้งใจว่า ดีดเหรียญ กะถ้าออกง่อยออกก้อยจะไปสุไหงโกลกถ้าออกหัวจะไปแม่สอด
คิดยังไงตอนนั้นถึงได้ดีดเหรียญ
ก็คืออยากจะไปผจญภัยอะ ถุงทะเล
ยังไม่มีครอบครัว
ถุงทะเลใบหนึ่ง
โอ้โหพี่น้อง
ดีดดีดปิ้งปรากฏมันออกหัว
ครับ เออ
ผมก็ขึ้นรถมาเอกมัยเอกมัยมาหมอชิดนั่งรถเที่ยวสี่ทุ่มหมอชิด
เออ
เที่ยวสามทุ่ม
ครับ
ไปถึงเชียงราย สี่โมงเช้า
อือหือ
ไอตอนนั้นเข้าใจว่า
รู้จักใครไปที่เชียงรายที่ไป
ไม่ไม่รู้จักใครเลย
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ไปไปแบบ
โอ้โห
ไปแบบไอ้นี่เลย
ครับ
เชิญครับ เข้าเข้าข้างหลังนี่ครับ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เข้าข้างหลังแล้ว
โอ้โหกล้ามากท่านนี่กล้ามาก
พอก็ปรากฏว่าพอไปถึงเชียงรายเสร็จก็
ครับ
เขาก็ เราก็ถามเขาบอกว่า
ครับ
เออเราจะ เราต้องการที่จะไปที่มันมีร้านอาหารนะ คือในขอให้มีร้านอาหารเดียวผมไม่โกตายแล้ว
ไม่อดตาย
เป็นเด็กรับรถได้เด็กห้องน้ำได้เด็กเสิร์ฟได้กัปตันได้ผู้ช่วยกุ๊กได้อะไรผมได้ทุก
ได้หมดเลย
ทุกตำแหน่งในร้านอาหารขอให้มี
ครับ
มีร้านอาหาร
อืม
ผมก็ตัดสินใจไปขึ้นรถไปแม่จัน คนบนรถเขาเห็นเราเขาก็ดูออกว่าไม่ใช่คนพื้นที่เขาก็ถามไอ้หนุ่มจะไปไหน ก็เลยบอกว่าผมจะไป ร้านที่มันมีร้านอาหารนะ
ครับ
เขาก็ว่าจะไปเชียงแสนตอนนั้น
ครับ
เขาบอกนู่นเนี่ยแม่สายก็ดีมีมีพม่าด้วยเราก็เอออยากเห็นพม่าเป็นยังไง <laughs> ก็เลยไปแม่สาย
เออ
ก็เลยอยู่แม่สายสองปีกว่า
เออเออ
ขุนน้ำนางนอนอะไรที่สิบสามหมูป่านะผมอยู่หมดอะ
เออรู้รู้ รู้จักหมดเออเออ
รู้จักหมดอะอยู่แม่สายจนอู้อู้เหนือได้อะ
อืม
ข้ามไปท่าขี้เหล็กตั้งแต่ท่าขี้เหล็กยังไม่เก็บเงินสมัยนั้นก็อยู่นะสองปีกว่า
ครับ ครับ
ร้านอาหารสายชน
ครับ
ร้านหนองแหวนร้านพี่บัวคำอะไรก็อยู่หลายร้านทำแถวนั้น
ครับ แล้วพลิกชีวิตกลับมายังไงทีนี้
ก็เดินสายนี้มาอย่างเดียวเลย
อ๋อครับ
ก็เดินพอเป็นนู่นเป็นนี่มาอยู่เชียงใหม่ไปอยู่แพร่ไปอยู่พะเยา
ครับ ครับ
ไปอยู่ปากทางแม่สวย แล้วก็ กลับมาสุดท้ายมาอยู่แพร่พออยู่แพร่ปุ๊บผมก็มาอยู่ลงมาทีแรก เขาไอ้นี่ก่อน แนะนำผมว่าที่สุโขทัยสุโขทัยธานีเขาขาดกุ๊ก
ครับ
ผมก็จะออกจากแพร่มาอยู่สุโขทัยปรากฏผมมาตามที่ตกลงไว้เขานึกว่าผมไม่มา เขาก็ลาเขาก็เลยนึกว่าผมเขาก็เลยรับกุ๊กกุ๊กใหม่ผมก็ตกงาน
อ๋อ
พอผมตกงานปุ๊บผมโทรมาหาลูกพี่เก่าเขาเป็นเชฟอยู่สองพันบุรีเนี่ยเนี่ยใกล้ๆกาลพึกเนี่ย
ครับเออในพื้นที่สุพรรณบุรีนี่แหละ
อ่าสสมัยก่อนชื่อกาลพึก
ครับ
ผมก็โทรมาพี่นัทผมตกงานอยู่สุโขทัยผมมาทำด้วยสิพี่นัทบอกมึงมาเลยก็เลยมาอยู่นี่ ก็มาเป็นกุ๊กเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่กาลพึกนี่
ครับ
แล้วก็ ก็ทำมาแล้วก็ไปอยู่อู่ทองอินโรงแรมอู่ทองอินอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็ไปอยู่ อ่า ซี แอล การ์เด้นอิน
ครับ
อ่างทอง
อืม
โรงแรม ซี แอล นินแล้วก็มาอยู่ร้านทิพย์สุมน
ครับ
ทิพย์สุมนนี่ก็มาได้กับแฟนในคนที่อยู่เนี่ยได้กันทิพย์สุมนเขาครัวไทยผมครัวจีน
อ๋อ ครับ
ออกจากทิพย์สุมนปุ๊บก็ยังไปอีกหลายที่แล้วสุดท้ายผมก็ออกไปอยู่โรงแรมแกนอยุธยา
ครับ
ไปอยู่เป็น หัวหน้าครัวจีนอยู่ที่โรงแรมอยุธยาแกน แล้วก็ออกจากอยุธยาแกนไปอยู่แม่น้ำโขงแกนวิวนครพนมไปไปเป็นเชฟที่แม่น้ำโขงแกนวิว แล้วก็ออกจากแม่น้ำโขงแกนวิว ผมก็มาลงโรงแรมร้อยเอ็ดธานีเปิดรุ่นแรกเลย
อือหือ
ร้อยเอ็ด รุ่นขนหินขนปูนเลย
ครับ
แต่ร้อยเอ็ดธานีนี่อยู่ได้เดือนเดียว
ครับ
ผมลูกพี่ผมที่คุยกันไว้คือป่าสมภพนั้นเขาอยู่แม่น้ำโขงแกนวิว
ครับ
เขาทำงานเข้าขากับผมผมก็เลยบอกป๋าถ้าป๋าไป F ไปเป็น เอฟ บี ที่ไหนป๋าเรียกผมเลยเดี๋ยวผมไป
อืม
พอมาอยู่ร้อยเอ็ดได้เดือนเดียว งานก็กำลังดีป่าสมภพก็โทรมา ไอ้ชูในวงการกุ๊กเขาจะเรียกผมไอ้ชู
ครับ
ไอ้ชูป๋าจะไปเป็น เอฟ บี Director ที่สุราษฎร์มึงจะไปไหม เราก็ตอบทันทีเลยว่าไปป๋า ก็ไปออกพี่ไหวก็ ไม่อยากให้ออกฝ่ายบุคคลก็ไม่อยากให้ออกคือทุกอย่างมันมันลง
มันราบลื่นแล้ว
ราบรื่นแล้วแต่เรารับป่ากับพี่ป่าสมภพไว้
สัญญาใจแล้ว
สัญญาใจว่าจะไป จากร้อยเอ็ดตีไปสุราษฎร์ ไปอยู่สุราษฎร์ภัตตาคารวังทองอีกสามปี
ประมาณพันกว่ากิโลพี่น้อง
ไปเหมา เผาปิ้งย่าง
ครับ
สี่คนสามหมื่นเหมาค่าแรงอย่างเดียวสามหมื่นสี่คน
<laughs> เออ
ผมก็ไปเหมาแล้วก็เขาให้ทำครัวย่อแบบว่า เหมือนซีฟู้ดบ้านดอนที่สุราษฎร์เอามาไว้ที่วังทองนี้
ครับ
ผมก็ทำเป็นเรืออีแปะลำหนึ่งแล้วก็มีถาดสแตนเลสโชว์กุ้งหอยปูปลาปลาจระเม็ดปลาเก๋าปลาสำลี หัวเรือก็เป็น หอยนางรมหอยแมลงภู่หอยแครงหัวเรือทางนี้ก็ปูเนื้อปูไข่
ครับ
แล้วขึ้นกระโดงเอาแหขึงขึ้นเมนูกุ้งขีดเท่านี้ปูขีดเท่านี้อะไรนี้แล้วก็เผามีบาร์บีคิวมีส้มตำ
ครับ
เนี่ยผมก็ทำ สี่คนสามหมื่น พอทำไปได้สัก เดือนกว่าๆ แขกเขาไม่กินเผาปิ้งย่างอย่างเดียวเขาจะกินยำกินต้ม ตอนนี้ที่ผมอยู่มันเป็นภัตตาคารใหญ่ใหญ่ที่สุดในสุราษฎร์ในภาคใต้อะ
ครับ
coffee shop แปดสิบโต๊ะ
โอ้
เป็นภัตตาคารที่แบบใหญ่มากชั้นใต้ดินนี่เป็นคาราโอเกะค็อกเทลเล้า
ครับ
ชั้นกลางเป็น coffee shop แปดสิบโต๊ะ
ครับ
ชั้นสามเป็นภัตตาคารจีนสี่ห้าหกเป็นจัดเลี้ยง
โอ้โห
แล้วผมเป็นโซนสวนอาหารชาววังริมริมน้ำผมไปเหมาส่วนนี้
ครับ
ก็ พอเด็กเสิร์ฟสั่งเขาสั่งเด็กเสิร์ฟว่าเอายำเด็กเสิร์ฟก็ต้องมาเขียนบิลพอจะเขียนบิลเสร็จขึ้นไปครัวบนว่าครัวบนจะทำยำมาให้ เหล้าเบียร์หมดแล้วยำเพิ่งจะมา ผมก็เลยบอกโกมุกเขาเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่บอกโกมุกโกมุกสร้างครัวให้ผมมีครัวนะเดี๋ยวผมทำให้ได้หมดกับข้าว
อืม
เขาโกมุกนี่เขาเขาเรียกห้าเสือสุราษฎร์
อืม
เขาทำให้หมู่บ้านมุกธานีหนึ่งสองสามเครื่องมือเขาพร้อมคนงานเพราะเขาสร้างครัวให้ผมสามสี่วันครัวเสร็จ
อืม
ก็ยก ตู้เย็นยกเตาแก๊สข้างบนลงมาผมก็ทำเพิ่มจากจากสี่คน เพิ่มอีกอีกสี่คน
อืมเป็นแปดคน
เป็นแปดคนก็ครัวนอกนั้นสามคนเผาปิ้งย่างตำส้มตำคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เผาสองคนบาร์บีคิวด้วยแล้วก็เผาด้วย ปลาช่อนเผาเกลือผมเอาไปจากนครพนมไปขายที่สุราษฎร์เจ้าแรกเลยปี
อืม
ปีสามแปด
ครับ
เสร็จแล้วก็ ครัวในผมลงกระทะหนึ่ง
ครับ
ดึงเมียไปเป็นมือยำแล้วก็ทอด แล้วก็โทรหาไอ้เอี้ยงลูกน้องที่อยู่นครพนม
เออ
ไอ้เอี้ยงมึงลงมาช่วยพี่หน่อยเว้ย แล้วที่เหลือก็รับเด็กใต้นั้นช่วย
เออ
เอาเด็กใต้ช่วยตอนนี้ก็ขึ้นไปทำสัญญาใหม่
ครับ
ผมบอกผมก็ทำร่างรายละเอียดไปว่าผมเงินเดือนเท่านี้กุ๊กเบอร์เอกุ๊กบีเท่านี้เท่านี้ทีมงานแปดคน หกหมื่นห้าค่าแรงต่อเดือน เขาก็เรียกผมไปคุยบอก คุณสุทัศน์หุ้นส่วนใหญ่เขาก็เรียกผมไปคุยคุณบุญชูคุณขึ้นทีร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์คุณจะให้ผมอธิบายกับหุ้นส่วนยังไง
อืม
หุ้นส่วนร้อยห้าสิบหุ้น
อืม
มันเป็นภัตตาคารใหญ่มาก ผมบอกผมขอเที่ยวเดียวนะครับผมไม่มาขึ้นบ่อยๆครับ
อืม
แล้วผมก็ทำงานเต็มที่
อืม
ก็ปรากฏเขาให้ผมเพราะพอดีช่วงนั้นมันโชคดีตรงว่าผมทำอะไรไปมันก็ขายดีขายดีกว่า coffee shop
เออ
ของผมยี่สิบสองโต๊ะขายดีกว่าแปดสิบโต๊ะข้างบน มันก็เลยง่ายผมก็บอกลูกน้องตลอดบอกเนี่ยถ้าเรามีผลงานนะมันคุยก็ง่ายแต่ถ้าไม่มีผลงานนะพูดให้ตายพูดน้ำลายแห้งเขาก็ไม่ให้
ครับ
แต่นี่เราแขกดีแขกชมแขกชอบ
อืม
มันก็เลยเป็นผลพอได้ผมก็เลยทำสัญญากับเขาปีต่อปี เดือนละหกหมื่นห้าทีมงานไม่ต่ำกว่าแปดคน
ครับ
ผมก็นะอยู่สามปี อยู่ที่ภัตตาคารบางตอง
ครับ
สามปีก็ขายอย่างเงี้ยเรื่อยทำเรื่อยๆจนมาไอ้ฟองสบู่แตกปีสี่สิบพลเอกชวลิตเป็นนายก
เออ
ฟองสบู่แตกเขาก็เริ่มกัดคัดคัดกุ๊กออก อย่างกุ๊ก
อืม
สองคนเขาเอาเหลือคนหนึ่งเพื่อความอยู่รอดของ
ครับ ของ
ภัตตาคาร
ภัตตาคาร
คืออันไหนไม่จำเป็นเขาก็ตัดออก
ครับ
เพราะช่วงนั้นโอ้โหคนฆ่าตัวตายเยอะมากพวกเลี้ยงกุ้งพวกอะไรนะตอนนั้นปีสี่สิบนะ
ครับ
คือเป็นหนี้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไปสร้างหนี้เพราะค่าเงินมันเปลี่ยน
เออ ครับ
เคยเป็นหนี้หนึ่งล้านกลายเป็นหนี้สามล้านโดยที่
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่าเงินมันเปลี่ยน
อืม
ก็เครียดฆ่าตัวตายกันอะไรกันตอนนั้นเราก็เมียก็เลยบอกว่า กลับมาขายผัดไทยบ้านเราดีกว่า
นี่คือจุดเริ่มต้นของ
ผัดไทย
ผัดไทยชนะเลิศสุพรรณบุรี
ใช่
แล้วเป็นยังไง
ก็คือพอตกลงว่า ผมก็พอดีลูกสาวคนนี้ก็ท้องจากสุราษฎร์สี่เดือน
ครับ
ผมก็คิดว่าเออ แล้วกลับบ้านก็โอเคมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านพอแล้วขี้เกียจเร่ร่อนจะมาดูพ่อดูแม่มั้ง
ครับ
เพราะตั้งแต่หนุ่มไปไม่เคยมาอยู่บ้านเลยไปตลอด ไม่ได้อยู่ดูพ่อดูแม่แล้วว่าเออพ่อแม่ก็แก่แล้วกลับมามาเปิดผัดไทย
ครับ ครับ
แล้วก็ดูพ่อดูแม่ด้วยนี่คือเหตุ แต่จริงๆอะธรรมดาถามว่าแล้ว ผมไปอยู่เมืองเจริญเจริญมาเนี่ยผมไม่อยากมาสุพรรณเพราะมันหากินยาก
ครับ ครับ
สุราษฎร์เนี่ยผมให้เศรษฐกิจดีกว่าสุพรรณเจ็ดเท่า แล้วสุพรรณเนี่ยล้าหลังสุราษฎร์เป็นสิบปีความเจริญเขาไปก่อนสิบปี
ตอนนั้น
ใช่ก็ทั้งเดี๋ยวนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน ครับ
เศรษฐกิจดีกว่าสุพรรณเจ็ดเท่า
อือหือ
แล้วเอาอยุธยาอยุธยาก็ดีกว่าสุพรรณสองเท่า
ครับ
หน้ามือไปหลังมือเศรษฐกิจเนี่ยเพราะผมอยู่มาหมดผมรู้หมด
อืม
ผมอยู่มาสี่ภาคประเทศไทยนะ
ครับ
เราเห็นแล้วแล้วเราก็เรามามองทำมาหากินแล้วสุพรรณเนี่ยมันหากินยาก
ครับ
สมัยก่อนตอนผมรุ่นๆเนี่ยผมช่วยแม่ขายของเนี่ยของเอาถูกๆคือไม่แพงอะจะขายได้
ครับ
ผมมามาเปิดผัดไทยเนี่ยได้สี่เดือนก็คลอดได้ลูกสาวผมคนเนี้ย
ครับ
แล้วที่สูตรเนี้ยมันเป็นสูตรของเพื่อนผมมันมันไม่ใช่สูตรโดยตรงของผม
ครับ
เขาเป็นกระเทย
อืม
แล้วเขาเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมอยุธยาแกนด้วยกันกับผม
ครับ
แล้วเขาตายไปแล้ว แต่เขาเป็นคนที่อัจฉริยะเก่งมาก
ครับ
เขาประกวดเขาไปประกวดที่ศูนย์วัฒนธรรมลพบุรีชนะมา
ชนะเลิศด้วย
ชนะเลิศเนี่ยสูตรเนี้ยชนะเลิศมาเสร็จแล้วก็
ครับ
ตอนที่ผมอยู่สุราษฎร์
ครับ
ครัวไทยข้างบนมันขาด ครัวครัวไทยสองรอบรอบวันรอบคืนมันขาด
ครับ
จี เอ็ม เขาก็เลยบอกผมว่าไอ้ไอ้ชูมึงหากุ๊กครัวไทยให้หน่อยเดี๋ยวป่ะผมก็เลยโทรมาหาเจนิสเขาที่อยุธยาแกนเนี่ย
ครับ
ว่าเจนิสที่สุราษฎร์เขาขาดครัวไทยจะเอาไหม เหมาเอาเปล่า เขาก็ไปพอไปเสร็จเจนิสเขาเหมาไม่เป็นเหมาค่าแรงไม่เป็น ผมก็เลยเหมาให้เจนิสเขาเจ็ดหมื่นห้าสองสองรอบ
ครับ
รอบกลางวันห้าคนรอบไอ้รอบกลางวันสามคนรอบกลางคืนห้าคน
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าเขาก็เหมาแล้วเขาก็ไปทำ
อืม
พอไปทำเสร็จแล้วก็มีวันเขาก็ผัดไทยมาให้เมียผมกิน
ครับ
เมียผมเขาชอบเมียผมก็ชอบ ผมก็เลย กลับมาที่นี่เมียบอกกลับมาขายผัดไทยบ้านเราก็เลยเอากลับก็กลับพอกลับมาก็
ครับ
ไปขอสูตรเขา เอาสูตรของชีวิตผมมาเนี่ยมาขาย
คือหลังจากที่
กลับมาจากสุราษฎร์
ทานของเขากินของเขาเนี่ยมันอร่อยถูกปาก
อ่ะ อ่ะ
ตัดสินใจไปขอเลย เขาว่ายังไงตอนนั้น
คือเขาก็ เขาจะขายน้ำให้
ครับ
ขายน้ำผัดไทยให้
ครับ
แต่นี้เราก็บอกว่าถ้าเจนิสไม่เอา วันหนึ่งไม่ขายน้ำให้ผมแล้วผมก็ไม่ต้องขายแล้ว ผมก็เลยบอกให้เขาสอนสูตรให้เมียผมเลย
ครับ
จะคิดเท่าไหร่ก็คิดไป
อ๋อ
กันแล้วก็เขาก็บอกให้
ครับ
แล้วเราก็มาทำ ผมมันโชคดีวันนั้นผมได้ไอ้ตัวน้ำผัดไทยที่ ที่เขาเอามาวันเปิด
ครับ
เขาผมให้เขาเอาน้ำมา และไอ้น้ำนั้นมันยังเหลือ ผมเลยเอาน้ำตัวนั้นมาชิมแล้วก็มาแก้ แล้วผมก็มาแก้มาปรับมาแก้มาปรับมาแก้จนมัน ผมว่ามันได้สักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
จนทุกวันนี้ผมมามาคิดสูตรผมเองมามาแก้เป็นสูตร
ครับ
เมื่อวานผมก็ทำหัวเชื้อต้องของผมมีหัวเชื้ออีกผมคิดเองแล้วผัดใส่กะทิ
ครับทีนี้ ในระหว่างการขายผัดไทยแล้วไปยังไงมายังไงถึง ได้ไป ชิงรางวัลจนชนะเลิศเป็นผัดไทยชนะเลิศจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็พอขายตอนนั้นนะนะ ผมมาขายเมื่อปีสี่หนึ่ง
ครับ
เปิดร้านยี่สิบห้าพฤษภาสี่หนึ่ง ที่อยุธยาเนี่ยเขาขายอยู่ที่ใกล้ๆโรงแรมวิทยาแกนเจ้าเจ้าของสูตร
ครับ ครับ
ขาย เส้นจันทร์ยี่สิบวุ้นเส้นยี่สิบห้า
ครับ
สมัยปีสี่ สี่หนึ่ง
ครับ
แต่ผมผมบอกตรงว่าผมมาขายสุพรรณเนี่ยไม่มีคนกินผมแน่ เพราะว่า ผมลองชิมดูในสุพรรณเนี่ยคนที่ขายผัดไทยในสุพรรณคือผัดไทยป้าสมบูรณ์
ครับ
ป้าสมบูรณ์ขายสิบห้าบาทมีกุ้งตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วผมขายยี่สิบยี่สิบห้ากุ้งก็ไม่มีคนสุพรรณไม่ไกลกินผมแน่ ผมมาถึงสุพรรณผมบอกสิบห้าลวด ขายสิบห้าลวดมาเลย
ครับ
เพราะผมไปชิมของเขาแล้วน้ำมะขามเคี่ยวเหมือนกันสูตรโบราณเหมือนกัน แล้วเรามาขายยี่สิบยี่สิบห้ากุ้งก็ไม่มีคนสุพรรณไม่กินแน่เพราะผมรู้ว่าสุพรรณเป็นยังไงบ้านผมเอง
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจขายสิบห้าลวดขายสิบห้าบาทอยู่สามปี
ครับ
แล้วก็พอตอนหลังมารู้สึกคุยกับเมียบอกโอ้โหไม่ไหวไปขายดีแต่เงินไม่เหลือ ขายสิบห้าบาทต้นทุนสิบสี่บาท
ครับ
หักค่าบ้านค่าไอ้นู่นนี่ไม่เหลือ เมียบอกไปกดเงินมาหมื่นนึงบอกมามันจ่ายค่าลูกน้องค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านโอ้โหขายดีแต่
ปวดหัวเลย
แต่เงินไม่เหลือหัวงอกหมดเลย
<laughs> แล้วทำยังไงต่อทีนี้
ตอนนั้นตั้งใจจะเปิดเป็นร้านอาหาร
อืม
สุดท้ายไม่ไหวบริหารด้วยทำด้วยสู้ไม่ไหวโอเวอร์โอเวอร์
ครับ อืม
เนี่ยทุกวันผมก็เริ่มเข้าใจว่าคนมันมันได้แค่ไหนแค่ไหนฝืนก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์
อืม
ก็กำลังไม่ถึง
ครับ
แต่ผมเนี่ยพูดตรงๆผมเป็นนักธรรม
ครับ
ถ้าผมไปผัดอะไรเนี่ยผมไม่น้อยหน้าใครแล้ว
อืม
เพราะผมมีฝีมือผมมีศิลป์ผมมีศิลป์มี
ครับ
sense ในในเรื่องนี้
ครับ อืม
แต่ผมมาบริหารเนี่ยบริหารมันมันไม่ใช่ทางของผม
เออ
ที่จะมาเป็นนักพูดจะมา
เออ
ใช้ลูกน้องพูดเพราะๆอะไร
เออ ก็จะมาคำนวณเงินเท่านั้นเท่านี้จ่ายเท่านั้นเท่านี้
ไอ้ ไอ้อย่างคำนวณนะผมไม่มีปัญหาเพราะว่าผมเป็นเชฟโรงแรมผมผมโอเค
รู้อยู่แล้ว
อ่าต้นทุนเท่านี้คอสเท่านี้อะไรเท่านี้แต่นี้ผมมาทำกับกับแฟนผมแฟนผมเขาไม่เป็นเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ไอ้เราก็คิดว่าเขารู้
อืม อืม
เขาไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาแก้ใหม่ผมก็ต้องมาจัดทำบัญชีใหม่ต้องตอนแรกๆอ่ะ เราไม่ได้คิดเรื่องนี้คิดว่ามันจะเป็นเหมือนที่คิด
อืม
แต่พอเอาจริงๆมันไม่ใช่ต้องมาแก้มาปรับโอ้โหหลายปีกว่าจะอยู่ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็พอจับจุดได้ผมก็วางใหม่แล้วผมก็บอกเขาว่าทำบัญชีนะ แล้วทำตามที่ผมบอกนะ
ครับ
ผมให้กุ้งออกมาหนึ่งโลมีกี่ตัวตัวกี่บาทต้องมาทำต้นทุนใหม่หมด
หาร ให้รู้เลย
มาคิดหนึ่ง portion เนี่ย
ครับ
ลงทุนเท่านี้ขายเท่านี้เหลือเท่าไหร่ต้องต้องมีแบบนี้แล้วเหมือน
ขนาดนั้นเลย
เหมือนโรงแรมนะผมบอกไม่ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้
ตาย
เพราะว่าผมก็ตายอย่างเดียวแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้วเงินไม่เหลือทำทำไมอ่ะทำงานไม่เอาเงินเดือนได้ไหมมันก็ไม่ได้ต้องกินต้องใช้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ผมก็มาวางใหม่แล้วเมียผมนะเขาอยู่ร้านอาหารทิพย์สุมนใช้แต่ปลาหมึกศอกใช้ของดีๆ คือหมึกศอกเนี่ยขายแพงมันก็ไม่มีปัญหาก็จบ
ครับ
ใช้หมึกศอกมาขายถูก แล้วมันจะกินอะไรล่ะ
ก็
ผมบอกเอาใหม่ถ้าใช้หมึกศอกก็ใช้ไปหมึกศอกมาโลงกี่ตัว ตัวหนึ่งหั่นได้กี่ชิ้น ชิ้นหนึ่งกี่บาท
ครับ
แล้วใส่เท่านี้นะผมบอกให้ใส่เท่านี้ตามเท่านี้เท่านี้ผมคำนวณแล้วตามนี้ทำตามที่ผมบอก ถ้าไม่ทำสิ้นเดือนมาทำบัญชีคุยกับผม
อืม
ต้องมาตอบคำตอบผมได้ ถ้าไม่ทำตาม
อันนี้คือสั่งให้เมียทำเลย
ต้องทำตามนี้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เดินมาถึงทุกวันนี้
ครับ
คือเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่นี้ผมเนี่ยเขาอยู่ร้านทิพย์สมุนร้านเดียวสิบเจ็ดปี
อ๋อ ครับ
แล้วก็ผมเอาไปอยู่สุราษฎร์สามปีเขาก็มีแค่นั้น
ครับ
แต่ผมเนี่ยทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศ
คือไอเราเองบางทีบางเรื่องเราก็พูด เขาตามไม่ทันเพราะประสบการณ์เรามันมันโดยตรง
ครับ ครับ ครับ
แต่เราก็มาแก้ด้วยวิธีนี้ก็คือว่า ทำแบบนี้นี้นี้แล้วก็ทำบัญชีละเอียดยิบเลยทำต่อหนึ่งเดือนต้องเป็นแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
คือผมให้เป็นหัวใจเลย
อ๋อ
แล้วถึงได้เอาอยู่ยันทุกวันนี้
ครับแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจึง คือ เขา ประกวดอาหารหรือยังไง
ใช่ใช่ก็พอผมเปิดได้ปีหนึ่ง
ครับ
เขาสุพรรณก็เริ่มจัดไอ้ชมรมร้านอาหารที่ผมเป็นกรรมการเนี่ย
ครับ
เขาก็จัดเป็น ชมรมร้านอาหาร ขายอาหารจำหน่ายอาหารสุพรรณ
ครับ
เริ่มจัดตั้งแต่ปีสี่สองหรือไงเนี่ยประมาณนะสี่สองหรือสี่สามเนี่ยเขาเริ่มจัดขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ มีการจัดงานขายอาหาร
ครับ
ของดีเมืองสุพรรณ ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยขายคูปอง
ครับ
แล้วเขาก็มาเชิญผมไปขาย
อืม
ให้ร่วมกิจกรรมกับเขา
ครับ
ผมก็ไปขายไปทุกปีสิบสี่ปีผมไปมาสิบสี่ปี
ครับ
ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งไปทุกครั้ง ไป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 เสร็จแล้วประมาณปี ปีสี่สี่
ครับ
เขาจัดประกวดผัดไทย ในงานมหกรรมอาหารลอยเมืองสุพรรณนะ
ครับ
เขาจัดประกวดผัดไทย ไอ้ความคิดผมนะผมอยากจะเทสตัวเองว่าเอ๊ะผัดไทยของเรามันอยู่ในขั้นไหนวะอยากจะรู้อยากจะรู้ตัวเอง
ตอนนี้อยากรู้แล้ว
ว่าของเราเนี่ยเพราะว่าไอ้สูตรนั้นเราไม่ได้ไปแข่งเราไม่ได้ไปอะไร
ครับ
แต่เอาเขามาใช้
ครับ
แต่เราอยากจะรู้ว่างานที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในระดับไหน
ครับ
ต้องการอยากค้นหาตัวเองให้ให้เจออยากจะรู้
ครับ
ก็ประกวดผัดไทยผมก็ กลางวันขายนี่กลางคืนไปต่อนู่นเจ็ดวันเจ็ดคืน
ครับ
แล้วมันประกวดผัดไทยผมก็ยุ่งก็ขายนี่แล้วก็ไปต่อที่ในงานนี่ผมก็เลยทำเหมือนกับที่ร้านขายยังไงก็ทำอย่างนั้นผมก็จัดผัดแต่ว่าคัดหน่อยแคบหมูแคบหมูเอาทำแบบเอานั้นนะเอาเอานั้นหน่อย
อย่างดีเลย ครับ
แต่ว่าทำแบบใส่จานเป
ครับ
เปสิบสิบสิบสี่นิ้วใส่จานเปไปแล้วก็แคบหมูเรียงอะไรจัดไปก็
ครับ
ก็พอถึงเวลาก็ผัดแล้วก็เอาไปส่งประกวดเขาพอไปดูของเขาโอ้โหฮะแต่ละคนเขามา ผัดไทยห่อไข่ใส่ถาดทองเหลืองกุ้งแม่น้ำตัวเบ้อเร่อ
เออ
อีกคนหนึ่งใส่ไอ้กระจาดลูกเล็กๆมีใส่มีไม้คาน
เออ ครับ
อีกข้างนี้ผัดไทยอีกข้างนี้ผัก
ครับ
เราก็ดูโอ้โหฮะเราสู้ไม่ได้แน่เพราะเราแม่งเด็กเคลตสู้เขาไม่ได้เลยสักเรื่องเราก็โอ้โหแต่มันยุ่งเราก็คือทำไม่ทันนะเรา
เออ เราต้องยอมรับแหละตอนนั้น
ถ้าเรามีเวลาหรือเราเราเราก็ทำได้เราไม่ใช่ยากแต่เราคือขายแล้วก็ไปต่อ มันไม่มันมันได้แค่นี้ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ
จนเขา ชิมก็จะมีกรรมการมาชิม
ครับ
ประมาณแปดเก้าล้านตอนนั้นผัดไทยส่งกันนะ
ครับ
แล้วก็ชิมเสร็จแล้วก็ประมาณ หกโมงเกือบเกือบทุ่ม
ครับ
เขาก็ประกาศผล ปรากฏผมได้ที่หนึ่ง
ครับ
เขาก็ ให้ผมขึ้นไปรับรางวัลบนบนไอเวทีได้ที่หนึ่งนั่นนะก็เลยก็เป็นที่มาของผัดไทยที่ว่า
ครับ
แต่
ชนะเลิศสุพรรณ
ชนะเลิศสุพรรณ ก็นั่นนะเป็นเป็นที่มาที่ไปแข่งแข่งคราวนั้นนะ
ครับ
แต่ผมเอง เอ่อตอนหลังก็มีเขามีจัดอีกแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่พร้อมที่จะไปไปทำเพราะงาน
เพราะเพราะว่ามันเยอะ
งาน
มันจะไม่ไหวเนาะ
โอ้โห
ครับ
ก็ขายมาสิบสี่ปีไปเนี่ยงานแล้วเมียเข้าโรงพยาบาลหมดค่าหมอไปสองหมื่นผมบอกว่าพอเอาแค่นี้พอแล้วมันตามกำลังเรา
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมันเกินกำลังเรา
ครับ
สู้ไม่ไหว
ครับพอพูดมาถึงตรงนี้พี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ครับเชิญเลย
เข้าทางนี้ได้ครับ เข้าทางนี้ได้ครับ
เดินเดินเข้าไปตรงนี้ได้เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ทางนี้ครับทางนี้ครับทาง
นี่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 
ทางนี้ครับนั่นแหละครับตรงมาเลยครับ
ครับพอพูดมาถึงตรงนี้พี่น้องนะครับผมก็จะให้ ท่านสังวรทับศรีซึ่งเป็นนักรบผู้กล้าแล้วก็มาประสบผลสำเร็จในการทำร้านอาหารนะครับได้บอกว่าร้านอาหารตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ของผมผ่านมาผ่านไปจะได้มา แวะชิมแล้วก็สนับสนุนนักรบผู้กล้าที่ประสบสำเร็จ ในการใช้ชีวิต เชิญเลยครับร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรง ตรงเยื้องๆกับธนาคารกสิกรสาขาถนนมาลัยแมน ถ้ามาจากหอนาฬิกา ห่างจากหอนาฬิกาประมาณหกร้อยเมตรซ้ายมือติดถนนครับ
ติดถนนสายสามสี่ศูนย์
ถนนมาลัยแมนเลย
ติดติดมาลัยแมน
ถ้าพูดง่ายๆว่าจะเกือบสุดสายมาลัยแมนของสุพรรณ
ครับ
ถ้าเป็นนครปฐมก็สุดสายตรงสามแยก
ครับ
แต่สุพรรณก็คือตรงนี้จะสุดสาย
ถ้ามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพก็จะมาถึง โรบินสัน
ครับ
แล้วก็ชิดซ้ายมาแล้วก็มาผ่านโลตัส
ครับ
พอเลยโลตัสมาสักแปดร้อยเมตรก็จะเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายมาหอนาฬิกา
ครับ
พอเลี้ยวซ้ายสักห้าสิบเมตรมองฝั่งฝั่งตรงข้าม
ฝั่งขวามือ
ฝั่งขวามือตรงข้ามก็จะเห็นร้านผมมีต้นไม้บังอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ก็คือแล้วก็เลี้ยวไปยูเทิร์นตรงหอนาฬิกาแล้วก็มาอีกหกร้อยเมตรกลับมา
กลับมา นะครับพื้นที่จอดรถสะดวกสบายด้านหลังมีที่จอดรถด้วยนะครับเรื่องอาหารเรื่องนอกจากทำ ผัดไทยชนะเลิศแล้วอาหารอย่างอื่นมีไหม
มีครับก็เป็น ตอนนี้เมนูที่แนะนำก็เป็นหมูแดด
ครับ
กะเพราหมูแดดผัดพริกแกงหมูแดดคะน้าหมูแดดไข่ต้มยางมะตูม
ครับ
เป็นตัวที่ ลองจากผัดไทย
ครับ ผมก็ครับ
แต่ แต่แต่จริงๆเนี่ยคืออาหารทำได้หมดทุกอย่าง
อ๋อครับผม
แต่ทีนี้ที่ขายแค่นี้เพราะว่าเวลาเที่ยงแขกมาพร้อมกันมันทำไม่ทัน
ครับ
แต่ก่อนเนี้ยผัดไทยห่อไข่นะเที่ยงเที่ยงนะเคยขาย เอาผัดไทยห่อไข่ยี่สิบสองกล่อง
ครับ
ในร้านก็นั่งเต็มเลยเราบอกโอ้โหพี่ผมทำให้พี่ในร้านก็หิวจะกินผมนะ คือทำไม่ทันจริงๆงั้นงั้นเอาเอาสองกล่องผมว่าเอาสองกล่องผมทำให้แล้วผมก็ลบเมนูนี้ออกเพราะว่ามันทำไม่ทัน
คืออร่อยมากพี่น้อง
คือเอาเฉพาะที่มันตามทำทำทันเราก็เอาแค่นั้นแต่จริงๆอ่ะคือเมียผมก็กุ๊กครัวไทยผมกุ๊กครัวจีน
ครับ ครับ
ยันหูฉลามกุ้งอบวุ้นเส้นกระเพาะปลาน้ำแดง
ครับ
คือได้หมด
ครับนี่คือเรื่องจริงพี่น้องเวลานี้นะครับก็จะมีลูกค้าเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในร้านเดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพบรรยากาศภายในร้านให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านสังวรทับศรีนะครับที่ให้เกียรติช่องนนวินชาแนลได้นำเสนอเรื่องราวชีวิต
ครับผม
และความสำเร็จในครั้งนี้ขอบคุณท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ
เชิญครับตรงไปเลยครับ
ครับเชิญเลยครับ